ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการที่จะพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าใครคือผู้ที่มีความรักในเสียงเพลงตัวจริง เพราะเราคือ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง
อย่าหยุดร้อง พี่ชาคิดครับ
ครับผม
และผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง3ท่านนะครับจะต้องร้องเพลงบนแท่นหมุนของเราครับ
ถูกต้อง
และแท่นหมุนของเราครับจะหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆยิ่งเร็วเท่าไหร่เงินรางวัลยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันนะครับว่าระหว่างคุณจ๊อบคุณโฟกัสและคุณหลามนะครับผมใครจะเป็นผู้ที่มีใจรักในเสียงเพลงตัวจริงและยืนหยัดอยู่บนแท่นหมุนของเราเป็นคนสุดท้ายสามารถได้เงินรางวัลกลับบ้านนะครับสูงสุดถึง 100,000 บาทครับผม พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมเลี้ยวนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้ให้กับทั้ง3ท่านพร้อมกับเพลงน่ารักเกินครับ
เชิญ
Killer Karaoke สตาร์ท
Now I need everybody's attention. Sing like me. Let's go.
Yeah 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 แต่ใจไม่เคยคิดคิดใจแค่มองนิดนิดแต่เธอเข้ามาชิดชิดหัวใจมันสั่นรัวไปเธอไม่เคยเห็นปุ๊บก็เธอเปลี่ยนตาฉันปั๊บ
รักใจให้ตกหลุมรักถอนตัวลำบากเลย
ดูเธอโปรยยิ้มยิ่งห้ามก็ยิ่งเยอะเกรงใจฉันหน่อยเถอะ
ปราณีหัวใจฉันบ้างเหนื่อยนะมันไม่มันเหนื่อยใจต้องคอยห้ามไว้ไม่ให้
มันเต้นแรง ว่าเธอนั้นน่ารักเกิน เธอจะทน ที่เธอจะทนหัวใจในเหตุผล เธอจะทนเธอ
โอ้โหเกือบไปเกือบไป แม่นึกว่าจะลุกขึ้นมายืนได้นะครับผมแต่สุดท้ายก็ถูกเหวี่ยงออกไปแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับผมคุณจ๊อบครับคือผู้ที่มีความรักในเสียงเพลงตัวจริงของเราวันนี้ได้เงินกลับบ้านไปถึง 25,211 บาทครับ
โอ้ย
และอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่อยากเข้ามาพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลงและได้มีลุ้นแบบนี้
ครับ
สมัครเข้ามาเลยครับที่ Facebook Fanpage Killer Karaoke Thailand ครับผมและสำหรับวันนี้นะฮะก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งทาง Modern Night TV กับเรา Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้องสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี Have a good dream ครับ
สวัสดีครับ
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง